ชอบมีปัญหาเสียงไมค์ กินข้าวกลางวันกันครับทุกคน สวัสดีพี่มนาครับ สวัสดีครับชนบทบ้านเมีย โอ้ เหมือนมดเข้าไปอยู่ในแจ็คไมค์ ไม่ต่อก็ไม่ได้เพราะว่าผมเปิดพัดลมเป่าหลังเครื่องไว้ กินข้าวกันครับทุกคน ถ่ายพื้นหลังหน่อย ข้างหลังมันไม่สวย มาเดิมมาเด้อ ขอบคุณนะครับชนบทบ้านเมียแล้วก็พี่มนาด้วย เพิ่งมาจากบ้านคุณติ๋มครับ คุณติ๋มก็ยังขึ้นเวทีอยู่ เดี๋ยวขึ้นมาทักทายกันหน่อยครับ กินข้าวกลางวันกันหรือยัง ไก่ทอดหาดใหญ่ที่เดินออกไปซื้อเมื่อเช้านี่แหละครับพี่มนา ที่ชนบทบ้านเมียนี่ก็ มาจากบ้านคุณตุ๊ก โปรตุเกสนะครับ ขอบคุณนะครับ ทักทายกันตามสบายนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ แต่ว่าทอดไว้นานแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยเอาเข้ามา อุ่นไมโครเวฟก็เลยสีไม่สวย เอาเข้ามาอุ่นไมโครเวฟก็เลยสีไม่สวยครับ แต่ยังกินได้อยู่ มีใครมาแล้วผมไม่ได้ทักทายขออภัยนะครับ ชนบทบ้านเมียนี่700กว่าท่าน แต่ให้ลุงมิตรเติมกำลังใจให้นะครับ เป็น800แล้วกัน จาก799ลุงมิตรไปเติมเป็น800นะครับ เดี๋ยวลงเวทีแล้วจะไปเยี่ยมชมนะครับ หนองกี่บุรีรัมย์ฝนตกอากาศเย็นสบาย ทางบ้านเจ๊นงทางบ้าน เกษตรนงนี่ว่าหนองกี่บุรีรัมย์ ทางบ้าน ใครอีกหลายๆท่านนะ ทางบ้านแม่ถาคนประคำ ก็บุรีรัมย์ สวัสดีท่านเทวดา8ซิมครับ มือเลอะ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาเรียกกินข้าวเที่ยง <laughs> เมื่อเช้าเดินออกไป ซื้อไก่ทอดหาดใหญ่หน้าปากซอยหน้าหมู่บ้าน กิน ไปน่องหนึ่งเหลืออีก2 ปีก พอดีเอาไปอุ่นไมโครเวฟมันก็เลยสีไม่สวยครับ <laughs> สวัสดีน้องไมค์ครับ ทักทายกันนะครับ มันต้องกินกับข้าวเหนียวอ่ะ ไก่ทอดนี่นะพอมันเย็นแล้วเราเอาเข้าอุ่นไมโครเวฟเนาะ มันจะเค็ม สวัสดีคุณ อะไรนะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ขอบคุณนะครับ ทักทายกันเด้อ กินไก่ทอดหาดใหญ่ครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทักทายกันตามสบายนะครับ เจ้าบ้านอ่านคอมเมนต์ไม่ครบขออภัยเด้อ สวัสดีพี่พรไพศาลครับผม กินไก่ทอดหาดใหญ่พี่ ขอบคุณนะครับเลิฟผมมา เดินออกไปซื้อหน้าปากซอยเมื่อเช้าเนี่ย มันเย็นแล้วเข้าไมโครเวฟแล้วหนังมันก็เลยสีไม่สวย เพราะว่าไมโครเวฟมันไล่น้ำออกนะมันก็เลยแห้งๆและที่สำคัญมันเค็มขึ้นด้วย ทักทายกันนะครับทุกท่านตามสบายเด้อ ขึ้นมาทักทายสักครึ่งชั่วโมงครับ ไม่นาน ไลฟ์แบบไร้สาระครับ สวัสดีดวงใจก็สวัสดีท่านเทวดาแปดซิมสวัสดีน้องไม้ เทวดาแปดซิมก็สวัสดีพี่พรไพศาลนะครับ สวัสดีดวงใจก็สวัสดี FC พรไพศาลมา ถ้าอ่านคอมเมนต์ไม่ครบขออภัยนะครับ กินไปบ่นไปเข้ม ไม่ไหว เข้มจัด ไก่ทอดพอเรามาอุ่นเนี่ยมันเค็มจริง เค็มจัดก็ไม่ไหวครับ ไตยังไม่ดีอยู่ <laughs> ยังถูกใจเลยเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรถูกใจเลยพี่มานา ไปทำงานหรือยังเนี่ยเที่ยงกว่าแล้ว ที่ไม่ถูกใจมากๆก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่แหละไม่ดีเอาซะเลยวันนี้ แต่อากาศแจ่มใสนะอากาศดี ทำแล้วนะ พี่พรไพศาลก็สวัสดีเธอคือดวงใจสวัสดีครับ พี่ไพศาลกินข้าวกลางวันหรือยัง ร้อนไหมทางโคราช วันนี้อากาศแจ่มใสมาก แต่ตาผมจะลืมไม่ขึ้นเลยนอนมากไป ตาจะปิดแล้วเนี่ย นอน กินแล้วนอนกินแล้วก็นอน แต่วันนี้ได้งานหน่อย ทำความสะอาดห้องกินข้าว เก็บขยะ รู้สึกไม่ค่อยปวดเมื่อยเท่าไหร่แล้ว อาการปวดเมื่อยตามตัวลดลง เสียงรถเจ้านายเข้าบ้านมาแล้ว ขึ้นเวทีทีไร ทุกทีเลย ตอนแรกอยู่บ้านพี่มานาอยู่บ้านคุณติ๋มก็ไม่มีอะไร แต่พอขึ้นบ้านตัวเอง แมวน้อยแฟมิลี่สวัสดีนะครับ บ้านแมวน้อยแฟมิลี่นี่บ้าน ลูกชายพี่ ไพศาลนี่ป่ะ ผมสมองไม่ดีนะยอมรับเลย เตรียมรถเจ้านายถอยเข้าบ้าน สวัสดีทุกท่านนะครับ เอาลุงมิตรเข้าไปทักทายนะครับ ให้ลุงมิตรเข้ามาทักทายเพื่อนๆ แป๊บหนึ่ง ดูหน่อยสิ เจ้านายเข้าบ้านมาจริงๆ จะต้องลงเวทีแล้วล่ะ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ จะต้องไปยกของเขาไปซื้อของ ต้องรอให้เขาเข้าบ้านก่อน โอเคนะครับทุกคนขออภัยด้วยถ้าเกิดทักทายไม่ครบถ้วนนะครับสวัสดีนะครับผมบ๊ายบายครับผม เจ้านายเข้าบ้านแล้ว ต้องขออนุญาตลงเวทีครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณทุกบ้านนะครับขอบคุณมัดรวมทุกบ้านเลยครับ สวัสดีครับยายนุ่นครับ ขออนุญาตลงเวทีก่อนนะครับ เจ้านายเข้าบ้าน ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ จำจริง บายบายครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ